ในสถานการณ์ของโรค covid -19 ที่กำลังเกิดขึ้นหรือกำลังระบาดในโลกในปัจจุบันนี้เราจะใช้หลักธรรมอะไรในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สติสัมปชัญญะถือว่าเป็นธรรมะที่มีอุปการะคุณมากที่สุดในยุคปัจจุบันคือเราจะต้องดำรงชีวิตด้วยสติและสัมปชัญญะสติคืออะไรคือความระลึกได้สัมปชัญญะคืออะไรคือความรู้ตัวดังนั้นเราจะต้องใช้หลักธรรมนี้เราจะไปจับสิ่งของอะไรเราได้ล้างมือหรือยังเราจะไปดำรงชีวิตอย่างไรนี้เป็นการใช้ธรรมะด้วยความมีสติและสัมปชัญญะคือระลึกได้และรู้ตัวอยู่เสมออย่าประมาทในการดำเนินชีวิต หลักธรรมที่ควรใช้อีกประการหนึ่งก็คือเมตตาธรรมและกรุณาธรรมลองมาพิจารณาสถานการณ์ในปัจจุบันนี้มองว่าแล้วเราจะสามารถดำรงตนอย่างไรที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ไม่ต้องไปมองอื่นไกลเอาแค่ประเทศไทยนี้สถานการณ์ในปัจจุบันนี้หลายๆท่านมีความห่วงความกังวลว่ามันไม่สามารถที่จะควบคุมอยู่หรือว่ามันจะระบาดมากกว่านี้ แล้วเราในฐานะของความเป็นคนไทยหรือความเป็นมนุษยชาติคนหนึ่งที่อยู่ร่วมกันนี้ควรปฏิบัติอย่างไรหนึ่งจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองระวังอย่าให้ไปติดอย่าไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงสองหรือท่านใดที่ติดแล้วก็ต้องกักกันตัวเองรับผิดชอบต่อสังคมอย่าเอาไปขยายผลออกไปอย่าไปเผยแพร่หรืออย่าไปทำให้มันระบาดยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสมาแต่แรกอยู่แล้วว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนดังนั้นการที่จะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ได้นั้นจะต้องอาศัยตัวของเราเองเป็นผู้ดูแลตัวของเราเองเป็นอันดับแรกแล้วก็ดูแลคนรอบข้างดูแลสังคมช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างน้อยก็ช่วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน บทสวดมนต์สามารถช่วยได้หรือไม่ในสถานการณ์การระบาดของโรค covid -19 ก็บอกว่าช่วยได้แต่ช่วยได้ในสภาวะว่าเราสวดแล้วทำให้คนได้ยินได้ฟังนั้นมีกำลังใจทำให้ใจเขาสงบเขาไม่ฟุ้งซ่านเขาไม่คิดมากสติไม่แตก หรือเราสวดแล้วเนี่ยทำให้ใจเราสงบร่มเย็นเพราะทุกครั้งที่เราสวดนั่นคือการภาวนาใจเราสงบแล้วก็เป็นบุญเกิดขึ้นในใจใจของเราก็จะนิ่งเราจะเห็นสถานการณ์ตามความเป็นจริง คำสอนพระพุทธเจ้าที่บอกไว้เสมอๆว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา ก่อนที่จะหลับตาลาโลกเรามีอะไรเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วหรือยังขอเจริญพร